สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม วันนี้ครับบ่าวปืนดำก็ได้เมนูมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับ เป็น ต้มปลาข่อครับผม ต้มปลาข่อใส่ มดแดงครับผมวัตถุดิบของเราก็มี ปลาข่อครับ สิใส่อันนั้นนำครับใส่ผักบุ้งนำครับ มีผักบุ้ง มี ผักกะแยงครับ แล้วก็บักสังครับส้ม ก็หอมบัว แล้วก็ขาดบ่ได้ครับตัวหลักเฮา ตัวหลักตัวรองครับมดแดงครับผมใส่มดแดงนำไปครับ ข้างหม้อไว้เรียบร้อยครับ ใส่หอม ใส่หัวเสียงไข่ ข่าลงไปเรียบร้อยครับ มาครับ เอาปลาลงครับบัดนี้ น้ำเดือดแล้ว
ใส่เกลือแล้วใส่เกลือไปเบิดแล้วเอาปลาลง
เอาปลาลงเลยครับ เอ้ย
ปิดฝาไว้บัด
ปลาคอ ห้ามคนมันสิคาวเพิ่นว่า คาวเดียวเบิดบ่ <laughs>
ปิดฝาไว้ซะก่อน
ต้นหอมครับลงบัดนี้ ใส่ผักบุ้งนำครับ ต้มแบบโบราณนะครับ ต้มปลาข่อใหญ่
ใส่เกลือหลายเติบแล้วเด้
ใส่ส้มบักสังครับบัดนี้ เทิงส้มบักสังเทิง บักสังเทิงไอ้ มดแดงนะครับ ใส่ผงนัวลงไป เอ้ยใส่หลายก็แซ่บหลาย
ปลามันสิเปื่อยแล้ว
ใส่น้ำปลาร้า ลงไป หอมห่วยๆนะครับ ใส่ที่เด็ดครับบัดนี้ ส้มมดแดงครับบัดนี้ เอ้ย ใส่มดแดงลงไปครับที่เด็ดบัดนี้ เทิงแม่เทิงไข่มันพร้อม <laughs> หอมห่วยๆครับพี่น้อง โต้ลมหนาวเย็นสวยๆ ใส่ผักกะแยงครับบัดนี้ อ่าเรียบร้อยครับบัดนี้ซิมแซ่บแล้วครับ
ปิดฝาไว้
ไปครับไปแซ่บๆนำกันเนาะครับวันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับใส่ถ้วยเลยครับบัดนี้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำ ก็ได้เมนู มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวปืนดำจัดนี่ครับ หลังที่ปรุงเรียบปรุง เฮ็ดมาเรียบร้อยครับ ต้มปลาข่อใหญ่ครับใส่มดแดงครับผม ใส่ผักกะแยง โต้ลมหนาวๆเย็นๆนี่ครับผม กับแจ่วปลาแดกตอนครับ ตอนบางใหญ่หนึ่ง ผักกับผักแก้มก็ได้ครับผักกันจองครับ แล้วก็ผักกาดดอกครับผม กินแบบง่ายๆครับมื้อนี้ ลงห้วยลงหนองอีกแล้วครับ มาครับมาแซ่บๆน้ำบาปูนดำนะครับเด้อ ต้มปลาข่อใหญ่ใส่ มดแดงครับผม กินแบบบ้านๆเฮาครับ กะก่อนอื่นกะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติรับชมคลิปของบ่าวปืนดำครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่ให้เข้ามาให้กับบ่าวปืนดำนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆครับ มาครับมาจัดเลยครับบัดนี้ ได้ข้าวเหนียวห่อนๆมาอีกครับ โอ้ ลมแห้งขนาดครับพี่น้อง มาครับจัดเลยครับบัดนี้ มาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำนะครับเด้อ โอ้ย ต้มใส่บักสังครับผม ใส่ส้มบักสัง ใส่หมูแดงนะครับ จ้ำแจ่วปลาแดกตอนกัน บรรยากาศข้างกองเฟืองครับ ลมแห้งหลายพี่น้อง มาบังลมจังหน่อย <laughs> ย้อนหน้าด่างครับ ใส่มดแดงครับ โอ้สมปลาดีครับ ผักกับผักแก้มก็ง่ายๆ แจ่วปลาแดกตอนมือครับ ลมแห้งขนาดเลย โอ้ใส่บักใหญ่หนึ่ง เอ้ย โอ้เบิ่งพี่น้อง งอนหน้าด่างตอนใส่ครับ โอ้ขอโทษขออภัยหลายครับ <laughs> น้ำในสด อืม โอ้ย ผมอำลำเลยถืองำถือบี อืม โอ้สดน้ำม่วนคอขนาด แจ่วปลาแดกตอน จี้พริกตำครับพริกสด จี้หัวหอมจี้พริกจี้กระเทียม แจ่วแบบบ้านๆเฮาครับ เฮ็ดซุ่มกองเฟืองครับ บังลมครับโอ้ลมแห้งหลาย ยอดด่างจังหน่อย <laughs> โอ้สมยำถึงมดแดง โอ้ชอบขนาดพี่น้อง สูตรแบบโบราณเฮา ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ ยุบปักกระแยงก่อน พี่น้องปักกระแยงแน่ เอ้ยขออนุญาตใส่มือครับ ทำถึงมดแดง สมดีครับ ลงหวยลงน้องหมดเลยครับ บ่อยากว่างบ่วงเลย <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง ลมแห้งนะครับ ขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เสียงดังสวดสวดอยู่ ต้องมาเฮ็ดซุ่มไอ้ โค่นเฟืองครับโค่นเฟืองอัดครับเว้ย มานั่งกินครับโอ้เฟือง <laughs> เฟืองหล่นใส่ ตอนนั้นตั้งกล้องบ่ได้เลยครับ ถ่ายบ่ได้เลยมันลมแห้งหลาย กินอยู่ซุ่มเฟืองนะครับ คนเยอะขนาดเลยบัด <laughs> นอนซุ่มเฟือง <coughs> โอ้ขอโทษหลายๆครับ หัวบักใหญ่ปลา ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว โอ้แซ่บคักพี่น้อง แซ่บขนาดเลย ใส่อันหมูแดงนะครับ เอ้ย หอมหมูแดงห่วยๆ โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก สดดีก่อน แห้งถ้วยก่อน เอ้ยถ้วยหัวเหรอ โอ้ยมันแห้งคอเด้ นะครับ คลิปนี้ก็ สิได้พักไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เมนูมื้อนี้ก็ได้บ่าวปืนดำก็ได้ต้มปลาข่อใส่ บักสังแล้วก็ใส่ที่เด็ดครับ หมูแดงครับผมโอ้สมดีขนาดพี่น้อง สดม่วนคอขนาดเลย แล้วก็แจ่วปลาแดกบ้านเฮาครับ ปลาแดกตอน ปลาร้าตอนนะครับผม แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บคักอีหลีนี่ สดนี่ม่วนคอเลยเลยถือหมูแดง ต้มปลาข่อใส่บักสังใส่หมูแดงบ้านเฮากินแบบบ้านๆครับมื้อนี้ลงห้วยลงหนองอีกคือเก่า บ่าวปืนดำก็ฝากอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องรักษาสุขภาพในเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วโอ้ยลมแห้งขนาดพี่น้อง กลางคืนมาก็เย็นเย็นผ้าห่มสองผืนผู้ละซ้อนเสื้อแขนยาวใส่อีกพร้อม ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมครับกดลูกกดดิ่งครับติ๊งติ๊ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำเนาะครับเนาะ บ่าวปืนดำก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พักไว้ซ้ำนี้ก่อน ทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ